ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำโปร Xshot ให้ดูนะครับ เปิดโปรมาเลยนะครับ นี่ครับ กดเริ่มการใช้งานเลยครับ แงบเข้าไปครับ มันก็กดปั๊บ นี่ครับ เน็ตนี่ออกมาไม่ต้องสนใจ แป๊บปวดขี้อีกแล้วครับ เดี๋ยวมาครับ ปวดขี้ มาแล้วครับ เมื่อตะกี้ไปเข้าห้องน้ำมาครับ ปวดขี้ครับ มาเลยครับ กดเริ่มการใช้งานเลยครับ คราวนี้มากดตัวนี้ครับ เริ่มเกม กดปุ๊บ มันก็จะมีอันนี้มาปั๊บ แล้วก็กดปุ๊บ แล้วก็รอครับ แล้วมันก็มีอันนี้ขึ้นมาปั๊บ แล้วนี่มันก็จะหายไป หายไปยัง แล้วนี่มันก็จะหายไปปุ๊บ นี่ครับ แม่งปวดขี้อีกแล้วครับ ปวดขี้อีกแล้วครับ ปวดไปครับ มันไม่ค่อยแรงครับ นี่ครับ นี่ครับ โปร Xshot เข้ารหัสเลยครับ มาเลยครับ ของใหม่มา มาไหมวะ ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ หมดอายุยังวะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ่า มา ดูนะครับ เดี๋ยวพาเกียนคน วิธีใช้โปรนะครับ เดี๋ยวผมพาทำนะ เข้าด่าน เอ ไอ ก่อนครับ ไม่เอาดีกว่าเล่นด่าน กวนตีนคนดีกว่าครับ ครับ นี่ไงครับ เดี๋ยวพากวนตีนให้ดูครับ แม่งเอ้ยกวนตีนอีกแล้วครับ เห็นไหมครับ กวนตีนมากเลยครับ มันเป็นแบบนี้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันกวนตีนครับ แม่งเนี่ย เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวตัดคลิปนะครับ แม่งโคตรกวนตีนครับ มันเป็นแบบนี้ มา มาลองกันใหม่ เอา คลิปนี้นี่ ผมอาจจะพูดไม่เพราะนะครับ เงียบเอาไป เดี๋ยวดูโปรกัน ปอมโบราณรหัสจุดมั้ง ใช่ไหมวะ นี่ ด่านนี้จำเลย เจอแล้วครับห้อง ไป อ้าวได้ มา เมื่อกี้ผมตัดคลิปนะครับ เออ กด เอฟ เจ็ด วิ่งเร็ว เอา กด เอฟ เจ็ด วิ่งเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยว โคตรแม่งเอ้ย โปเน่าครับ งั้นมาดูโปรนี้กันเถอะครับ ใช้ได้แน่นอนเลย นี่ ไม่ได้ให้เตะเลยครับ ไม่ได้ให้เตะเลยครับ นี่ครับ แน่นอนเลยครับ ไม่ได้ให้เตะ นี่ครับ อะไรก็ไม่รู้ขึ้นมาครับ นี่ครับ กรอกอ่านไม่ออกครับ นี่ใส่ ไอ พี ที่กูก๊อป เอ้ย ที่ผมก๊อปไว้ครับ กดโอเคเข้าไป มันบอกว่าอะไรก็ไม่รู้ถือ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งสาม นี่ โอเค อะไรอ่านไม่ออก ไป เห็นไหมครับ ปูโปรแกรมทำงานแล้ว เดี๋ยวทำให้ดู แม่งเอ๊ะเสียเวลามากเลยครับ เออ แม่งมาไวๆกูหน่อย นี่ นี่เข้าไปเลย นี่กดตัวนี้ แล้วมากดตัวนี้ก็ได้ กดตัวไหนก็ได้ ด่านไหนดีวะ นี่ครับ กดตัวนี้ เอา ไม่เข้าละ แม่งเอ้ยกูจะรีวิวคลิปไอ้แซด เออ นี่ครับ ใช้ได้แน่นอนเลย เห็นไหม มันเปิดเพลงขี้อะไรก็ไม่รู้ครับ อืม เออ กด เอฟ สอง วิ่งเร็ว กด เอฟ สอง วิ่งเร็วนะครับ นี่ เอา ขูดพอขูดแม่งเอ้ย ไม่ได้ครับ